ENHYPEN ภูมิใจเสนอ รายการ EN-log ของพี่นิกิ ENHYPEN ชีวิตประจำวันของพี่นิกิระหว่างที่ญี่ปุ่นและเกาหลี เฮ้ยไงทุกคนฉันชื่อนิกิแห่ง ENHYPEN พี่นิกิหายไปนานในที่สุดฉันก็กลับมาละขอเปิดวิดีโอ log เลยละกัน เฮ้ยนี่คือตอนเนี้ยนะพวกเรากำลังนั่งเครื่องบินไปโอซาก้าไปแสดงโชว์รายการ Walk the Line แล้วตอนที่ไปเนี่ยมันว่างก็เลยมาถ่ายวิดีโอ log เก็บไว้ก็คือว่าถ้ามีเวลาว่างก็จัดเลยละกัน จริงๆที่ถ่ายนะก็ไม่ใช่อะไรหรอกก็แค่อยากจะให้ทุกคนนะได้เห็นไลฟ์สไตล์ของพวกเรา ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้อะไรแต่ว่าหยิบกล้องได้ก็ถ่ายไปนั่นไปนี่ไปเรื่อยเปื่อยเฮ้ยนี่และอีกไม่กี่นาทีต่อจากเนี้ยเครื่องกำลังจะออกแล้วตอนนี้พี่ซอนอูนั่งอยู่ข้างๆกับผมนี่ทักทายเอนจินหน่อยเร็วซอนอู สวัสดีครับ ไอ้คนน่ารักเอ้ยนี่ถ้าถึงโอซาก้าเมื่อไหร่นะฉันมีนัดกินข้าวกับรุ่นพี่นิดหน่อยถ้ายังไงถึงโอซาก้าแล้วฉันก็จะมาถ่ายวิดีโอ log ให้ทุกคนได้เห็นอีกทีกันละกันตอนนี้ขอตัวก่อนละหวังว่าเอนจินจะรอดูวิดีโอ log จนจบนะครับ รอดูได้เลย EN-log
ฉันว่ากล้องมันดูแปลกๆนะนิเกะ
ตอนนี้พี่นิกิมาทานข้าวกับรุ่นพี่ครับ
มีชีวิตชีวาหน่อยสินิเกะ
น่ารักดีแฮะดูน่ากินใช่ไหมเอนจิน พี่นิกิถึงโรงแรมแล้ว นี่ตอนนี้ถึงโรงแรมแล้วครับทีแรกว่าจะถ่ายตอนกินข้าวด้วยนะแต่พวกรุ่นพี่นะคุยกันเรื่องจริงจังซะงั้น ก็เลยไม่ได้ถ่ายไว้ตอนที่ว่ากินข้าวกันเลยอะนะ ที่รู้ตอนนี้ก็คือตอนนี้เราถึงโรงแรม ผมเข้าห้องมาเรียบร้อย โอเคนี่ผมจะพาดูรอบห้อง ห้องสวย ชุดเครื่องนอนฝาตินเตียงใหญ่นอนสบาย ดูถ้าจะหลับสบายแน่คืนนี้เหมาะกับการมาทัวร์ญี่ปุ่น1 อาทิตย์มากเลยล่ะนะ นี่ แผน1 อาทิตย์ของผมเนี่ยก็คือผมได้มาอยู่ที่โอซาก้าประมาณ4 วัน แล้วผมต้องไปโตเกียวต่อเพราะว่ามีงานแฟนชายด้วยรอบนี้ก็เลยต้องมาอยู่ญี่ปุ่นนานหน่อยซึ่งโรงแรมนี้ มันก็สวยดีผมรีบจองไว้เลย ดีมากๆห้องสวยนะแต่อาจจะไม่มีอะไรให้ดูหรอก โอ้โหวิวเห็นตัวเองด้วยเลยเนี้ย สูงชะมัดเลย ยังกะโตเกียวทาวเวอร์ ไม่มีอะไรให้ดูหรอก กระจกวิเศษเอ้ยบอกทีว่าใครล่อ กล้องชั้นอันนิดเดียวน่ารักดี เอาเป็นว่าวันเนี้ย ข้อไปเฝ้าพระอินทร์ก้อนกันละกันเนอะเจอกันวันพรุ่งนี้ bye bye หลับฝันดีนะเอนจิน น้องนอนไม่หลับเลยออกมาหาอะไรกินดีกว่าโอ้โหโรงแรมหรูแถมได้ยินว่ามีโลตัสบิ๊กซีอยู่แถวนี้ด้วย ฉันนะชอบมาแวะซื้อของกินก่อนกลับซัมเมอร์เลยเดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้องแป๊บตอนนี้นี่กำลังเดินไปนะรอก่อนนะท่านผู้ชม ฉันไม่รู้นะมี engine สังเกตฉันหรือเปล่าเวลาฉันมาถ่ายอะไรแบบเนี้ยฉันมักจะซื้อของแบบเป็นของกินแบบเดิมๆซื้ออะไรก็ซื้อเดิมๆก็ไม่รู้ที่ฉันก็คนมันชอบกินนะก็โอ้ถนนพ่อฉัน อย่างแรกที่ต้องซื้อใช้เลยของโปรดฉันประจำอันแรก PX ซื้อ ใส่ตะกร้าปิดประตูกลางมุ้ง แน่นอนอย่างที่ซองของฉัน พี่นิกิกำลังเลือกบาร์บอม มีแบบซองเล็กก็มี ก็คงไม่ต้องดูอะไรมากอะเนาะก็คง ซื้อ โอ้โหเสี่ยงอย่างกับข้าวเกรียบกุ้งมาซื้อสัก4อันน่าจะกำลังดี พี่นิกิซื้อมาเพียบแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ใช้เลยนี่คือของอย่างหนึ่งที่ฉันชอบกินทุกเช้าเลยโยเกิร์ตแบบขวดผสมโปรไบโอติกกินแล้วขี้ไล่จุดๆกินตลอดเลย อันนี้อะไรก็ไม่รู้หยิบมาจากไหนเนี่ยแต่ไม่รู้สิฉันก็ชอบกินมันทุกเช้าเลย กินแล้วขี้แตกโอเคฉันว่า น่าจะประมาณนี้แหละ โอ้ประมาณไม่ได้แล้ว เย็นลีบุรุ่นพี่นะชอบกินอันนี้มากๆตอนมาญี่ปุ่นนะรุ่นพี่ชอบ รุ่นพี่นะชอบเมากันไปกินกันแต่ผมไม่เอาดีกว่า น่าจะได้ของมาเท่าที่ควรแล้วแหละ กินเท่านี้แหละ กินเพื่ออยู่แล้วก็อยู่เพื่อกินขอบคุณครับ
ไว้โอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
เดินย่อยสลายไขมันเป็นการมาถ่ายอินเสิร์ต การมาซื้อของกินที่บิ๊กซีและโลตัส ตอนนี้ได้เวลาที่ฉันต้องกลับโรงแรมแล้ว แล้วก็เฝ้าพระอินทร์ต่อ พรุ่งนี้นะฉันต้องซ้อมหนักด้วยแล้วก็ต้องเริ่มแสดงในวันมะรืนแล้ว ขอให้โชคดีนะทุกคน สูสูซาซาปาทังกาปาทังกี บันได ทำไมขึ้นบันไดแล้วมันเหนื่อย บันไดลิง ไอ้บันไดลิงเอ้ย ถึงแล้วขอตัวอาบน้ำก่อนนะ ยังไงก็ ไว้เจอกันวัน พรุ่งนี้แล้วกันนะบ๊ายบาย เอ็นล็อก เฮ้ยไงทุกคน โอ้ยฉันน่ะเพิ่งกลับมาจากซ้อมนะ ตอนนี้ ว่าจะออกไปกินข้าวสักหน่อย ไปช้อปปิ้งด้วย ช็อปข้างนอก พาคุณพ่อคุณแม่ไปด้วยก็จะไปกับครอบครัวหน่อย พี่นิกิจะทำอะไรต่อไปไปเที่ยวกับครอบครัวเสร็จก็จะกลับมาพักที่โรงแรมนี้ต่อให้สบายใจเลยไม่ใช่อะไรนะคือแบบว่าวันพรุ่งนี้นะมันจะถึงวันแสดงจริงแล้วยังไงเล่า เฮ้ยว้าวโอ้โหแปลกดีจังเฮ้ยโอ้โห พี่ๆในวงก็เคยทำมุมกล้องแบบนี้เฮ้ยอะไรกันล่ะเนี่ย โอ้มุ่นติ้ว <laughs> โอ้โห แต่ฉันว่ามุมกล้องมันแปลกๆแฮะแล้วข้างบนนี่มันมีทีวีด้วย นี่กำลังถ่ายมวยไทย7 สีทีวีเพื่อคุณ เฮ้ยความจริงก็คือผมไม่ได้เก็บเสื้อผ้าไว้แล้วกระเป๋าก็ไม่ได้เก็บด้วยเข้ามาถึงห้องเมื่อคืนก็นอนเลยแล้วพอตอนที่ฉันตื่นเช้าขึ้นมาโอ้โหแย่เลยลืมเก็บของเดี๋ยวไปหยิบของแป๊บให้ตายแต่คือแบบหยิบมาลวกๆอะหยิบคือนี่หยิบแบบลวกๆไม่ได้เก็บของอะไรเลย ใส่เสื้อหนาวก่อน ได้เวลาไปข้างนอกแล้ว โอ้โห โอ้ ใส่แว่นสักหน่อยเครื่องประดับมันต้องพร้อม บีบยากจังเลยแฮะ โอเค ฮึบ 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 fighting นี่คือชุดที่ฉันใส่วันนี้นี่ ย่างจึง แล้วก็นะฉันชอบใส่เป็นประจำเลยนะสไตล์เนี้ย ว่าไงเอนจินสวยใช่ไหม โอเคจ้า ออกไปกันจ้า ไปกันเลยจ้า เฮ้ยตอนนี้นะทุกคนขึ้นมาบนรถแล้วทุกคนกำลังออกเดินทางเราว่าจะไปขับรถเล่นกันสักหน่อย เฮ้ย
นิกิเอากีบีดังโกไหม
ว่าไงนะ
กีบีดังโก
มีคิบิดังโกะด้วยเลอ
มี
ว้าวเจ๋งไปเลย
ใช่ มาเดี๋ยวป้อน
ขอกินหน่อยขอ
อ่ะ
สักอันหนึ่ง
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้ยอ๋อ โคตรอร่อยเลย
นิกิเอาให้แม่ด้วย
โอเคตอนนี้ฉันกำลังเดินทางไปที่ที่มันน่าจะมีเอนจินเยอะๆอันนะ คิดว่าน่าจะเป็นถนนซูรุฮาชิ
เรือชี้เหรอ
มันเป็นถนนที่เหมือนเป็นแหล่งของเคป๊อปเพราะฉะนั้นฉันก็เลยแวะมาดูหน่อยว่าจะเยอะอย่างที่เขาว่าจริงหรือเปล่า อันนี้นี่ไงอยู่ถนนข้างหน้านี้เองเนี่ยแหละเนี่ยเมื่อก่อนฉันไปเล่นออนเซ็นตรงนั้นบ่อยมาก
ใช่ บ่อยมาก
<laughs> เมื่อก่อนเด็กกระโปรงผมมาที่นี่บ่อย เบบี้นิกกี้ แถวนี้นะมีออนเซ็นด้วยนะ โอ้ยเคยไปบ่อยๆบ่อยๆนี่เบาะหลังนี้พี่สาวฉันนั่งอยู่ส่วนเบาะข้างนี่แม่ฉันนั่ง ส่วนพ่อ จะมาดูฉันวันพรุ่งนี้วันเดียว เสียดายตรงที่ว่าพ่อฉันไม่ว่างก็ต้องรอรุ่นให้เข้ามาดูคนเดียวแล้วนะ คิดถึงวันเก่าๆ แม่แถวนี้เคยมีเวิร์กช็อปนี่
ใช่เมื่อก่อนมีเวิร์กช็อปเยอะมากเลย
นี่ที่นี่ไงเดี๋ยวเอาให้ดูนะนี่ ถนนพ่อฉัน เคป๊อป นี่ข้างหน้านี่มันจะมีร้านขายของชำเล็กๆมีไส้กรอกขายด้วยเหมือนย่านตลาดปากน้ำโพเลย แต่ตอนนี้มันไม่มีอะไรเหลือเลย <laughs> ไม่ได้มานานมากร้านขนมข้างหน้านี่ถูกมากประมาณ10 วอนเกาหลีหรือว่า1 เยนญี่ปุ่นก็ตกสักเกือบชิ้นละบาทของไทยแถมยังมีไส้กรอกขายอีกตั้งหาก แต่ถนนมันโล่งๆแฮะ <laughs>
ต้องเลี้ยวซ้ายข้างหน้านะนิกิ
โอเคพี่ตรงนี้มันไม่ใช่ย่านหลักหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ย่านหลักอยู่ทางนู้น
อ๋อโอเคติดไฟแดงแป๊บ โอ้โห เฮ้ยร้านอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะมีต็อกบกกิขายเดี๋ยวนะชีสบอลก็มีคิมบับก็มา <laughs> ฉันรู้นะว่าฉันคิดอะไรอยู่
พี่เจเพราะอะไรจีพี่เจบอกว่าพี่เจตัวใหญ่มาก
<laughs>
พี่เจเพราะไอจีบอกว่าตัวใหญ่
เจเลย เจเลย
พี่เจอะ
<laughs> บอกว่าเคยมีเจด้วยแต่ตอนเนี้ยทำไมไม่เห็นมีเลยล่ะ
นี่มาจอดรถแล้วก็เดินไปเลยดีปะ
อ๋อได้ โอเคจอดเราเดินไปกัน <laughs>
มีลานจอดข้างหน้าปะ
นี่ข้างหน้ามีที่จอดอยู่
ใช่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 ได้
นี่ไงเดี๋ยวก็ถึงแล้วเนี่ยนี่ไงข้างหน้านี่ไง
โอเคเบาเบาเบา ถ้าเลี้ยวซ้ายจะแบบเจอร้านค้าพวกนี้เยอะมากเลยนะ
อ่าฮะ ดูแล้วโคตรคิดถึงความลัง เอ็นล็อกเฮ้ยทุกคนฉันเพิ่งถ่ายงานที่ญี่ปุ่นเสร็จจู่ๆพี่นิกิก็กลับเกาหลีเลยไม่ได้ถ่ายที่ญี่ปุ่นต่อคือฉันอยากมาชกมวยก็เลยกลับมาเกาหลี จริงๆแล้วฉันนะอยากจะแบบว่าเรียนมันมานานแล้วล่ะ เอ้ยคือปกติยิมที่หายคอร์ปอเรชั่นมันก็มีกระสอบทรายอยู่แล้วแหละฉันก็ซ้อมที่นั่นเป็นประจำ ฉันนะฝึกชกมวยด้วยตนเองแต่วันนี้ฉันอยากจะให้ครูสอนฉันแบบจริงจัง ก็เลยอยากจะเรียนแบบจริงจังดูสักตั้ง เดี๋ยวฉันจะเข้าไปในยิมแล้วนะไปกันเอนจิน เฮ้ยไหนสวัสดีครับ
หวัดดีนิกิ
มาเริ่มเรียนชกมวยกันฝากตัวด้วยครับอาจารย์
เช่นกันจ้านิกิ น้องเคยชกกับใครมาก่อนไหมนิกิ
อ๋อใช่เคยชกมาท้าผมเลย
ชกมานานยัง
ครับ
ได้แชมป์ยังลูก
ไม่มีหรอกครับชกแบบไม่จริงจังอะครับ
อ๋อแต่จริงโจ้
ฉันก็แค่นักชกที่ผ่านมา
อ๋อแบบผ่านๆเป็นดีเคทเลยลูกเดี๋ยววันนี้ครูจะสอนท่ายืนมวยนะท่ายืนแล้วก็มีต่อย1-2นิดหน่อยอ่ะ
ฉันชอบดูมวยไทย7 สีดูบ่อยด้วย
อ๋อชอบดูด้วยวันลุมพินีดูไหม
ครับ ดู
ไทยไฟท์ล่ะโอ้โห งั้นเราจะมาเริ่มด้วยท่าวอร์มง่ายๆ วอร์มก่อนเดี๋ยวเส้นยึดเข้ารูตูดจะร้องอ้า
ทั้งสองเริ่มด้วยการยืดเส้นยืดสาย
1 และ2และ3 4ท่าหมุนเอวนะ1 2 3 3 3 3 4 4 4 4 5 5 5แงวง่วง
นี่ที่ผ้าพันมือ
นี่นะนี่นะดูตรงนี้นะต้องเริ่มจากการแกะตีนตุ๊กแกออกก่อนพอแกะเสร็จแล้วก็พันข้อมือ2รอบนะพันอย่างนี้2รอบนะ1 2โอเคพอเสร็จแล้วก็พันอีกรอบนึงอย่างนี้ทบไปอย่างเงี้ยพัน พันละวันพันละวันพันละวันพันละ พันเอกพันโทพันตรีพันจัตวา
พี่นิกิเริ่มเป็นนักมวยอาชีพแล้ว
โอเคลูกเดี๋ยวเราจะไปเรียนท่ายืนมวยเป็นพื้นฐานก่อนนะท่าแรกเลยมาตามครูมาลูก ครูแนะนำว่าอย่ายืนกว้างนะลูกเผื่อเขาเข้ามาเราต้องพร้อมบวกเลยเพราะนั้นต้องรักษาระยะเท้าไว้จากนั้นกำหมัดลูกกำหมัดขึ้นมาชูมือขึ้นละหมุนหมุนอันไหนๆก็พูดแล้วชูแล้วแล้วกันลูกมาเอามือสองข้างแตะซี่โครงลูกเขามาจักรจีปุ๊บเราแตะปุ๊บเก่งหลังไว้ลูกนี่แหละถูกต้องอาจจะดูเพี้ยนๆหน่อยแต่ครูพูดจริงแล้วก็พยายามอย่าเกร็งไหล่นะลูกขยับหน่อยลูกครูอยากรอบังกล้องบังกล้องถอยมาอีกลูกถอยมาอีกนิดนึงไม่เอาไม่เอาไม่เอา
พี่นิกิเริ่มจับจังหวะการซ้อมเป็นสำคัญ
วันนี้ครูก็ไม่รู้ครูเป็นไรลูกวันนี้ครูควบคุมตัวเองไม่ได้ลูก1 2ต่อยโอ้โหดีมากเยี่ยมต่อยต่อยโอ้ยเจ็บต่อย พึ่งต่อยต่อต่อยแตนต่อยเคยโดนแตนต่อยไหมน้องต่อยได้น่ารักมากครูชอบครูชอบเฮ้ยนี่กี่แรงๆหน่อยสิวะต่อยแรงๆเลยไม่ต้องเกรงใจครูปากนั่นไงผ่อนคลายบิดเท้าซ้ายนิดนึงไปต่อยถ้าเธอต่อยมือครูตรงเนี้ย เนี่ยแหละครูให้ฉายาเธอเลยไอ้หนุ่มหมัดเมา ถอย
เรื่องของผมไม่ได้เมาครูพูดอยู่คนเดียวเลยไม่ให้ผมพูดเลย ต่อไปพี่นิกิจะเริ่มซ้อมแบบใส่นวม
ใส่เลยลูก
นิ้วโป้งชั่นทะลุออกมาจากนวมเลย ชั่นว่านวมมันเล็กไปแฮะ
เริ่มจากการทักทายคู่ต่อสู้ก่อนนะฮะอ้าวเธอตบกูทำไมเนี่ยกูตบกลับตบกลับทำไมก็ตบกูกลับสิก็กูก็ตบตัวเองช่างเถอะลูกซ้อมหนึ่งถอย อ้าวมันต่อยทำไมเนี่ยถอยถอยไม่ได้เรียนแน่วันนี้ลูก <laughs> ถอยถอยถอยสิถอย ต่อยมาถูกต้องถอยถอยถอย
อะไรนักหน้าเนี่ยอาจารย์
อะไรจะเอาเหรอฮะ จะเอาเหรอจะเอาเหรอจะเอาเหรอ
จริงก็เข้ามาเลยดิ
เฮ้ยยังไงยังไงเฮ้ยพอแล้วถอยเฮ้ยไม่ต้องต่อยแล้วพอเลยให้มันต่อยกระสอบเลยแล้วก็ไม่ต้องมายุ่งกับ
นี่ อาจารย์ออกมาข้างนอกที่ต่อย
อาจารย์นะแล้วก็ อาจารย์จะช่วยจับให้แล้วก็พอ
อาจารย์ให้ต่อย ไม่ไหวต่อยต่อยต่อยโอ้เย่ใช่เลยนิกิฟอร์มดีมาก
สมมติครูเป็นคู่ต่อสู้ครูก็จะพยายามรักษาระยะห่างเพื่อจะเข้าต้อนเธอหมุนเป็นวงกลมแล้วเธอก็หมุนบ้างเป็นอย่างนี้ตามอาจารย์เลยนะจากนั้นให้เธอถอย นั่น
นั้นมือลั่น
มือลั่นนั่นน่ะครูนอกไปละตอนนี้ครูนอกไปละเอลลั่นปักลั่นปักลั่นปักแอลลั่นปักหมุน
เล่นอะไรเล่นเล่นเล่นเลย
นี่กี่กะเอาครูตายเลยเนี่ยฮะเธออะฮะหมุนโอ้ยโอ้ย
ยังไง ยังไง ผมขอโทษครับอาจารย์ผมผิดไปแล้วผมผิดไปแล้วผมผิดไปแล้ว
มันใหญ่โอ้ยโอ้ยจะให้อภัยดีไหมเนี่ยเจ็บหมดแล้วเจ็บหมดแล้วไม่ซ้อมแล้วกลับบ้านเถอะนิกิเธอ
เหรอ งั้นเหรองั้นผมเป็นแชมป์ได้ปะเนี่ย ผมเก่งเปล่าวันนี้สนุกมากครับ
วันนี้พอแค่นี้เถอะมือจานไปหมดแล้ว อาจารย์ต้องไป admit ที่โรงพยาบาลบอกว่ามือถลอกโดนนิกิต่อย มันยังไม่หยุดอ่ะไหนๆก็มาละอาจารย์จะบอกเทคนิคแฮะเทคนิคสุดท้าย ถ้าคู่ต่อสู้เราจะชกเราแล้วก็ชกกลับ จะถอยทำไมแล้วกลับมาชกชกเลย ไม่ต้องถอย จะถอยไอ้นิกิกวนกวน งั้นถอยเลยถอยถอยถอย
เฮ้ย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 
อย่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมไม่ได้ต่อยแล้ว
เอาไอ้ดีดี
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
แป๊บซิปซิปหลุดซิปหลุด อ่ะต่อไปเป็นหมัดฮุกนะต้องคือต้องบิดบิดเป็นตะขอเดี๋ยวไม่เห็นภาพนะเดี๋ยวครูจัดท่าให้นะ ค่อยๆทำนะนี่เป็นข้อศอกงอไว้งี้เป็นหมัดฮุกนี่คือหมัดฮุก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮุกซ้ายฮุกขวา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮุกอีกทีมาข้างหน้าแล้วบัดศอก
ศอก
ศอกศอก
บะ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 
เมาเลยลูก
บะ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 
เมาอะไรลูก
บะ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 
ชกชกต่อยต่อยชกชกต่อยต่อยชกชกต่อยต่อยลูก
ชก
ต่อย
ชก
ต่อย
พี่นิกิไม่ควรหมุนนะครับ
ไอ้บ้าเอ้ยกำลังฮาเลย อ้าย โอ้ย โอ้ยต่อยอีกโอ้ยต่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บนี่อีกนานเจ็บนี่ไม่ลืม
เอาอาจารย์ฟังด้วยเลย
ใช่
โอ้ยผมก็ฟัง
แม่
ฟังทุกวันเลย
สนุกไหม
วาย
โอ้ยเจ็บ เรียกว่าสายย่อตื้อๆหน่อยไหมสายย่อตื้อๆหน่อยไหมสายย่อ โอเคลูกซ้อมจริงลูกต่อยลูกสายย่อต่อยลูกตุ๊กต่อยต่อยต่อยไอ้ ซอสายย่อ
ต่อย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 
เฮ้ย
ต่อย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 
เฮ้ย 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 กูไม่ไหวแล้วลูกกูเจ็บ
อะไรก็ไม่รู้ต่อยมวยอะไรจำยากจำเย็นเป็นท้าเป็นท้า
เธอเก่งนะ
เฮ้ยจริงเลออาจารย์
ครูเห็นแววในตัวเธอ
ได้วิชามวยแต่ว่าจำท่ายากนิดนึง <laughs> อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวต่อยเดี๋ยวถอยเดี๋ยวต่อยเดี๋ยวถอยสรุปไม่ได้ต่อยสักที ท่าต่อยนี่จำยากจำเย็น
ไปเลยต่อยกระสอบเลยลูกคิดว่าเป็นอาจารย์ก็แล้วกันเนี่ย
คิดแล้วแขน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  ฮุกฮุกตะคอเขี้ยวตะคอฮุกฮุกงองอซอก แยบหนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองแล้วก็ถอยถอยเฮ้ยเริ่มจับทางเดี๋ยวจะหนึ่งสองสองฮุกเฮ้ยโอ้ยเส้นยืด
ต่อยต่อไปดิ
ท่าเพิ่มเวลาอีก3 นาทีนาทีเดียวก็เกินพอ
เร่ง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  speed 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 เอ้ย30 วิแล้วเร่ง speed เลยสิวะเอ้ยเนี่ย ไอ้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 อย่างเงี้ย
เลยจะลองดู
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เฮ้ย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 
พอแล้วพอแล้วมันหยุด speed แล้วหยุดแล้วหยุดแล้วพอแล้วไม่ต้องทำแล้วพอ
เป็นการชกที่ยากจริงๆ เข้าใจเลยจานจะให้ผมซ้อมไปชกกับขิงของ โอ้โห เอ้ย เกิดการไม่ไหวเกิดไม่อยู่ไม่ขออภัยครับทุกผู้ชมมันยากมันเย็นมันเลอะ ครับวันนี้ก็ เป็นครั้งแรกที่ได้เรียนมวยสนุกมากจริงๆแต่ไม่ได้อะไรเลย ย่อครับย่อ นี่ฉันไม่คิดว่ามันจะเหนื่อยขนาดนี้นะ รู้สึกดีมากครับเมื่อมาได้ออกกำลังกายหนักๆหน่อยก็ดีเหมือนกันนะ แต่จะว่าไปแล้วที่บริษัทเราก็มีกระสอบทรายเรื่อยอยู่ ยังไงก็จะมีโอกาสจะลองไปซ้อมดูก็จะใช้เวลาที่เราเรียนวันนี้มาลองซ้อมดูแต่ก็เหนื่อยจริงๆอะเหนื่อยมากเลยตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย เอ๊ะเวลาวันเวลาผ่านกี่โมงแล้วจำไม่ได้เลยแฮะจำได้ว่าซ้อมไปไม่ถึงชั่วโมงก็หลับดีกว่า เฮ้ เอนจินดูล็อกสนุกกันเป้าวะฮะเป็นไงบ้างเป็นไงทุกคนทีนี้ตอนนี้เนี่ยนะเรากำลังเตรียมโชว์แบบพวก เพลงใหม่อัลบั้มใหม่แล้วก็แบบพวกที่มีคอนเทนต์ต่างๆที่จะถ่ายวิดีโอล็อกก็ด้วย พวกเรานะเตรียมมอบสิ่งดีๆให้ ENGENE เสมอ ติดตามพวกเราด้วยนะ ENGENE อย่าลืมพวกเรานะ เอ้ย ก็ไปดูล็อกของพี่ๆคนอื่นในวงด้วยก็แล้วกัน เอ้ย บาย เอ็นล็อก
ล็อกยังไม่จบใช่ไหมนิกิ
พี่นิกิเล่นโบลิ่งคือว่าก็หลังจากชกมวยเสร็จฉันก็อยากจะมาเล่นโบลิ่งสักหน่อยนะ ฉันต้องทำได้180แต้มเพราะว่าที่ผ่านมาฉันทำสูงสุดอยู่177วะ ไปกันเลย พี่นิกิเริ่มจากการฝึกซ้อมง่ายๆก่อนเฮ้ย โอ้โห เยี่ยมเลย ดีมากๆไม่ได้มาเล่นแบบนี้หลายวันเลยโอ้ยลืมไปหมดแล้วจะโยนให้น้ำใจไปเลย เฮ้ยโอ้เรียบร้อย โอเคจับจังหวะได้แล้วพี่นิกิเริ่มจับจังหวะได้ มาเฮ้ย เยี่ยมสไตร์เฮ้ยมาต่อ เฮ้ยชูดเรียบร้อยเรียบร้อย พี่นิกิทำพลาดไปนิดเดียวว้ายว้ายว้ายเอาไหมเอาไหม โอ้โห เฮ้ยนั่นมันเฮ้ยอะไรอะ สร้างสร้างสร้างตองสร้าง เยี่ยมเลยเฮ้ย เฮ้ยยอดพี่เยี่ยมเลยพี่เยี่ยมไปเลยเยี่ยมเลยพี่เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหแบบนี้180อาจจะเห็นได้180แต่ไม่ไกลเกินเอื้อมมือแน่ มาไปต่อเลย
เย่ strike ขอเถอะ ได้โปรดพี่ขอหน่อยเถอะขอร้องละพี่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 ขอ เอาละเอาละเฮ้ยเฮ้ยชูดไปแล้ว เอ๊ะอะไรนะเฮ้ยว่าไงนะฉันได้180เฮ้ยพี่นิกิได้สกอร์ใหม่แล้ว
ได้ยังไงเนี่ย
ฉันทำได้เฉยเลยสกอร์ใหม่แบบใช่ไหลกว่าเดิม
อย่านะขอ
ได้โปรด แม่ยังไงก็ โอ้โห189คะแนนเป็นที่น่าพึงพอใจฉันทำได้แล้วสกอร์ใหม่อัพเรื่อยๆน่าเสียดายรอบหน้าต้อง200ขึ้นละนะ เฮ้ยรอบนี้ฉันเล่นดีจริง ฝีมือพัฒนาขึ้นเยอะเลยไป
พี่นิกิทำพลาด
ไปลูกไปไปไปเลย เดี๋ยวได้แล้วโอ้โห ได้เฉย ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ตาพวกเราไปกันต่อ เฮ้ย แม่ ลูกเดียวก็ไม่ลง แม่ลงทุกลูก ฮะ เฮ้ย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  สไตร์ เย่
โอ้โห
ชูดไปดี ทุกลูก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 เอ้ยเอาลูกเดียวอีกแล้วไป
โอ้โหเย่
สกอร์ up ขึ้นอีกแล้ว
โอ้โห โอ้โห
โอ้โหอยากออกไปแตะขอบจอทีวี <laughs> อยากไปแตะขอบฟ้า แต่ติดหลังคาไปหน่อย <laughs> แต่ก็ strike อันนะ เฮ้ย bye bye นะ bye วันนี้สนุกมากเลย